ช่วงนี้ติดตามสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า สำหรับไทม์ไลน์การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ จะมีการประชุมของฝ่ายเลขานุการ ส่วนสถานที่ย้ำว่ายังเป็นจังหวัดจันทบุรี และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จะเป็นการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งไทยและกัมพูชา ภายหลังการประชุมเสร็จเรียบร้อย จะแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่ง สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้กองกำลังบูรพาปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเป็นวันที่ สิบหก โดยมีการรบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ใน สาม พื้นที่สำคัญ ได้แก่พื้นที่บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง และพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง โดยในวันนี้กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติการโจมตีต่อที่หมายทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปอยเปตจำนวนสองแห่ง โดยยิงทำลายอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการและเก็บอาวุธกระสุน ไม่มีพลเรือนพักอาศัยอยู่ในอาคารแล้วจำนวนสองอาคาร นอกจากนี้ยังได้รับรายงานว่ามีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนาย คือพลทหารธนพัฒน์นันทวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ จากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ กองทัพภาคที่หนึ่ง โดยมทบหนึ่งสองได้จัดพิธีส่งศพสิบเอกกัมปนาททองแสง สังกัดรสองหนึ่งพันหนึ่ง รอ ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ ผบมทบหนึ่งสอง เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นประธานในพิธี ส่งศพไปยังภูมิลำเนาที่จังหวัดชัยภูมิ กองทัพภาคที่หนึ่งสรุปความเสียหายจากการที่กัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และเครื่องยิงลูกระเบิด โจมตีในพื้นที่พลเรือน จังหวัดสระแก้ว ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม พบบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกสูง และอำเภอตาพระยาเสียหาย สิบสี่ หลังคาเรือน พลเรือนได้รับบาดเจ็บในพื้นที่อำเภอโคกสูง เจ็ด คน วัวเสียชีวิต เจ็ด ตัว พื้นที่การเกษตร ในพื้นที่อำเภอโคกสูง และอำเภอตาพระยาได้รับความเสียหาย ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ไร่ ระบบสาธารณูปโภค ถนน เสาไฟฟ้า กำแพงปศุสัตว์ ในพื้นที่อำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาได้รับความเสียหาย สิบสาม จุด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายเราปฏิบัติการตามแผนเชิงรุกดำเนินการกวาดล้างทำการสถาปนาและเสริมความมั่นคงณที่หมาย พื้นที่ซำแต่โดนตรวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้าใส่แนวการวางกำลังของฝ่ายเราฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้และใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายได้หลายจุดพื้นที่ผามออีแดงห้วยตามาเรียทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันเป็นระยะฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านซัมเมงและบ้านภูมิสลอดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายเราใช้เครื่องยิงลูกระเบิดโดรนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทำการยิงต่อต้านปืนและยิงตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา พื้นที่ภูมะเขือ พลานหินแปดก้อนฝ่ายกัมพูชาได้ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาตกบริเวณยอดภูมะเขือและบริเวณพลานหินแปดก้อนหลายนัด ฝ่ายเราใช้ปืนใหญ่ทำการยิงต่อต้านปืนนอกจากนั้นยังตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากด้านภูมะเขือไปผาหมออีแดง พื้นที่คนาฝ่ายเราดำเนินการสถาปนาความมั่นคงดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงและตรึงกำลังในพื้นที่ ส่วนพื้นที่ตาควายฝ่ายเราดำเนินการพิสูจน์ทราบกวาดล้างสถาปนาความมั่นคงวางกำลังตรึงที่หมายฝ่ายกัมพูชายังคงยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ฝ่ายเราบริเวณเนินสามห้าศูนย์และตาควาย กองทัพภาคที่สองเผยภาพกับระเบิดและทุ่นระเบิดที่พบในพื้นที่ปราสาทตาควายและเนินสามห้าศูนย์สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากของการปฏิบัติการทางทหารของทหารไทยที่กว่าจะเข้ายึดครองพื้นที่ได้ วันนี้กองทัพภาคที่สองออกอินโฟกราฟิกคำแจ้งเตือนด้านความมั่นคงแม้การปฏิบัติการทางทหารในบางพื้นที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่การปฏิบัติการโดยรวมหลายพื้นที่ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ห้ามถ่ายภาพยุทโธปกรณ์เช่นปืนใหญ่รถถังหรือการเคลื่อนย้ายต่างๆงดการโพสต์บันทึกภาพถ่ายทอดหรือส่งต่อข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลและเพื่อรักษาชีวิตของผู้ปฏิบัติหน้าที่ส่วนกองทัพภาคที่หนึ่งออกอินโฟกราฟิกการเปิดเผยรายละเอียดการปฏิบัติทางการทหารมีผลต่อการดำเนินกลยุทธ์และความปลอดภัยของทหารแนวหน้างดการนำเสนอข้อมูลอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะภาพการสูญเสียกำลังพลในที่เกิดเหตุเพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติอย่างสูงสุดแก่ทหารผู้กล้าที่เสียสละชีพเพื่อชาติและขอความร่วมมืองดโพสต์งดนำเสนอรายละเอียดของการดำเนินกลยุทธ์ที่ตั้งสถานภาพกำลังพลและชนิดของอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อให้บรรลุภารกิจและลดการสูญเสีย โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน โดยชุดแพทย์ของโรงพยาบาลเข้าดูแลประชาชนประจำศูนย์อพยพ และให้บริการทางด้านการแพทย์ มอบยาสามัญประจำบ้าน พร้อมให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพกายและจิตใจในเบื้องต้น และให้กำลังใจประชาชนที่อพยพมาจากพื้นที่ชายแดน ณ ศูนย์อพยพชั่วคราวจังหวัดสุรินทร์